Eki The Station นี่เป็นเกมที่ผมรอคอยมานานพอสมควรตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าผมเลือกที่ทำ Baldi ไปก่อนนะ เพราะว่า เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเตรียมใจยากแหละ เพราะตอนนี้มันเป็นเกมผีด้วยนะ โอเค เอาละฉัน อะไรวะมันเขียนอะไรอ่ะ ฉันกำลังจะ อ๋อ ฉันกำลังจะพลาดเวลารถไฟรอบสุดท้าย เอ้ยนั่นไงรถไฟ ไหนดูดิ ไปแล้วแล้วแล้วโอ้ แกต้อง บ้าเอ้ย รถไฟมันไปแล้ว โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่า อุ้ยคีฮะสี่ศูนย์นี่หว่า เปิดให้บริการปลายปีนี้นะจ๊ะ อุ้ย เออ แล้วว่าแต่เราต้องทำอะไร เฮ้ยเสียวหลังจังเลย ไม่กล้าเล่นนะตรงๆ อุ้ยแม่หญิง แม่หญิง แม่หญิง เอ่อ คุณน้อง เขามาทำอะไรรถไฟรอบสุดท้ายไปแล้วเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเราก็กลัวด้วยไง ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือเราก็ไม่ได้ไปดูแบบ เราก็ดูแค่ spoil ต้นๆน่ะของเกมเกมเนี้ย นะ School Girl บ้าบอ ให้เราทำอะไรต่อเนี่ย มันให้เราทำอะไรต่อ เฮ้ you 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 ไม่สนใจนะ ยายนี่ไม่สนใจ แล้วมันให้เราทำอะไรเนี่ย ถ้ากระโดดลงไปได้ไหมเออไม่ได้ ลงไปชานชาลาไม่ได้ เอ้าแล้วให้เราทำอะไร แล้วมันให้เราทำอะไร คือผมรู้ว่าถ้าผมไปคุยกับยายหนูเนี่ย มันน่าจะ jump scare ผมแน่นอนเพราะผมไปดูมา ยายหนู นี่ ไม่ตอบยิง โอเค ให้ฉันให้ฉันอยู่คนเดียวนะ โอเค กลัวมันจำอ่ะ มันจะจำไหม ผมถอดหูฟังดีกว่า กลัว มันบอกให้เราปล่อยเราไปคนเดียว ปล่อยมันไป มันบอกให้เราเดิน ยกยายหนู ยายหนู อืมภาพมันดูเบลอๆขึ้นเนาะ เอ๊ะทำไมภาพมันดูเบลอๆขึ้น เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง โทรศัพท์เหรอ โอเค รู้สึกว่าเราจะเจอละ โทรศัพท์นะ โอเค อืมแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีเหรียญนะ ไม่มีเงิน แล้วจะไปหาเงินจากไหนล่ะทีนี้ เฮ้ยอันนี้มันเข้าไปได้ปะไม่ได้ อันนี้เข้าไปก็ไม่ได้อืม สงสัยยิ่งนัก เอ๊ะ อันนี้แลนปั่นจักรยานจะไปเจอ โอ้ แล้วเราจะไปหาเหรียญมาจากไหนเพื่อติดต่อคนอื่นให้มารับเรา เราพลาดรถไฟรอบสุดท้ายไปละ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โทรศัพท์ โอเค ถ้างั้นก็ อืมมันพอจะมีอะไรทำได้ไหม ไม่มีเหรียญไง ไม่ได้อีก มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถามยายหนูก็ได้ ยายหนู เฮ้ย ไม่ตอบอีกละ ยายผู้หญิง แล้วเราโอ้ เดี๋ยวก่อนวิดีโอยังไม่จบเอาล่ะเรื่องที่ผมจะบอกก็คือทำไมคลิปนี้ทำไมมันถึงสั้นกว่าคลิปอื่นๆที่ผ่านมานะก็คือที่ผมจะบอกเลยก็คือ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า เหตุผลมันง่ายมากครับคือผมไม่มีเวลาจะทำนะก็เลยต้องทำคลิปออกมาสั้นมากๆประกอบกับว่าไอ้เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะก็คือโดนผีจ้ำไปรอบนึงแล้วก็ไม่กล้ากลับไปเล่นอีกเลยนะโอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะทำคลิปยาวมาเลยนะคลิปสัปดาห์นี้ไม่ค่อยว่างนะสัปดาห์หน้าผมว่างแน่นอนนะโอเค บ๊ายบายเจอกัน